สวัสดีครับพบผมเชฟเจนะผมในช่วง Easy and Tasty อะไรง่ายใครๆก็ทำได้นะครับผมวันนี้เราจะทำเมนูนะครับเป็นข้าวคีนัวปลาย่างซาลซ่าผลไม้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเราจะย่างปลานะครับเป็นปลากระพงนะครับใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับตอนนี้กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเราจะนำปลาลงไปย่างโรยเกลือเล็กน้อยนะครับตามด้วยพริกไทยครับ เดี๋ยวเราพลิกปลานะครับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โรยพริกไทยอีกเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราจะพักปลาไว้ในจานก่อนนะครับ เราจะมาทำสลัดนะครับที่สำหรับราดบนปลานะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุนะครับสำหรับน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุนะครับก็แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนนะครับเพิ่มความสดชื่นนั่นเองนะครับแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันนะครับเดี๋ยวจะนำข้าวโปะลงไปบนจานนะครับแล้วตามด้วยปลานะครับที่เราย่างไว้นะครับและราดด้วยสลัดที่เราผสมไว้นะครับ ก็ตามด้วยผักสลัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูข้าวคีนัวปลาย่างซาลซ่าผลไม้นะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่เหมาะกับคนรักสุขภาพมากเลยนะครับไปชิมเมนูกันเลยนะครับ ฝากเมนูดีๆแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง YouTube KEWPIE ด้วยนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ